ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทานที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ ที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดการประชุมวิชาการเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ประชุมวายุภักษ์ โรงแรมเซ็นทรา ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ แจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร ทรงเปิดการประชุมวิชาการเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขจัดขึ้น เนื่องในโอกาสครบ ยี่สิบห้า ปี การจัดตั้งศูนย์สิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีพระราชดำริให้กระทรวงสาธารณสุขจัดตั้งศูนย์สิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เพื่อเป็นต้นแบบศูนย์บริการฟื้นฟูคนพิการและผู้ป่วย เป็นสถาบันพัฒนางานวิชาการ องค์ความรู้ เทคโนโลยี และผลักดันด้านนโยบายการดูแลสุขภาพคนพิการและผู้ป่วยระดับประเทศ เพื่อให้คนพิการและผู้ป่วยสามารถช่วยเหลือตนเองได้มากที่สุด ไม่เพิ่มภาระแก่ครอบครัวและสังคม สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเท่าเทียมกับบุคคลอื่น ซึ่งส่งผลให้การยกระดับคุณภาพชีวิตของคนพิการเป็นอย่างมาก ทั้งยังทรงสนับสนุนกิจการด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ของคนพิการและผู้ป่วยตลอดมา ในการนี้ทรงปาฐกถาเรื่องคนพิการ
แล้วก็รู้สึกภูมิใจที่มีส่วนในการสร้างศูนย์นี้ คือ เมื่อเรื่องคนพิการนี้ตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กอยู่ จำได้ว่าถึงเวลาปีใหม่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็จะ ทรงเชิญ ผู้บุคคลที่พิการหรือบกพร่องทาง ร่างกายและสมองต่างๆเข้ามารับพระราชทานเลี้ยง และพวกเราก็มีหน้าที่เป็น คนเสิร์ฟเพราะเพราะเขาก็บางคนก็ไปตักอาหารเองไม่สะดวกก็ไปดูไปดูแลก็ได้รู้จักและได้ ได้เห็นก็ มีความรู้สึกว่า ก็ก็เป็นความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งที่ก็ได้เพื่อนใหม่และได้ ทำ ประโยชน์แก่เพื่อนใหม่เหล่านั้น
โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และศูนย์สิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแม่พิมพ์ขึ้นรูปเท้าเทียมชนิดแสกที่ได้ร่วมกันค้นคว้าและพัฒนาออกแบบซึ่งเป็นชิ้นส่วนทางด้านกายอุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับคนพิการที่พิการในระดับเท้าขึ้นมา จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการภายในงานอาทิพระราชปณิธานตามรอยพ่อด้านการช่วยเหลือผู้พิการพระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อผู้พิการ ในตอนเย็นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในงานถวายพระพรในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และทรงร่วมงานเลี้ยงเปิดภาคการฝึกปิดภาคการฝึกนักเรียนในร้อยโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานหน้ากองบัญชาการโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกทรงเป็นประธานในพิธีถวายพระพรในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และงานเลี้ยงปิดภาคการฝึกนักเรียนในร้อยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งภายในงานประกอบด้วยซุ้มเกมของนักเรียนในร้อยได้แก่ซุ้มเกมปืนใหญ่จอมพลังซุ้มเกมวงล้อนำโชคการแสดงรำถวายพระพรจากกรมศิลปากรการแสดงชุดเกียรติศักดิ์ทหารเสือการแสดงของอาจารย์ส่วนการศึกษาโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าการแสดงชุดแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองโดยเป็นกิจกรรมสำคัญที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อให้นักเรียนในร้อยทุกชั้นปีได้มาพบปะสังสรรค์ก่อนจะแยกย้ายไปพักตามภูมิลำเนาของตนเองหลังเสร็จสิ้นการฝึกภาคสนามของนักเรียนในร้อยที่ต้องใช้ความอดทนความวิริยะและอุตสาหะภายหลังจากการศึกษาด้านวิชาการทหารและฝึกภาคสนามณศูนย์การทหารและหน่วยต่างๆมาตลอดทั้งปี ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลโทชาญชัยยศสุนทรผู้บัญชาการโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้านำพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกข้าราชการกองทัพบกและผู้แทนนักเรียนในร้อยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของขวัญแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงถ่ายทอดวิชาความรู้และประสบการณ์ต่างๆที่เป็นประโยชน์แก่นักเรียนในร้อยเป็นประจำทุกภาคการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง โอกาสนี้ทรงตัดเค้กซึ่งโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด และพระราชทานแก่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และนักเรียนนายร้อยตามลำดับ จากนั้นทอดพระเนตรพลุเฉลิมพระเกียรติจากกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกและดอกไม้ไฟชุดสายทาราทอดพระเนตรการแสดงเชิดสิงโตและการขับร้องเพลงจากวงดุริยางค์ทหารบก สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ไปทรงวางพานพุ่มดอกไม้ถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ไปทรงวางพานพุ่มดอกไม้ถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าณลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์วัดราชนัดดารามเขตพระนครกรุงเทพมหานครเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งนี้ทางราชการได้กำหนดให้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของทุกปีเป็นวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าถือเป็นวันสำคัญของชาติซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามแห่งราชวงศ์จักรีที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในการทำนุบำรุงบ้านเมืองทั้งในด้านการศาสนาการศึกษาและอื่นๆอีกมากมายอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์และได้ถวายพระราชสมัญญาว่าพระมหาเจษฎาราชเจ้าแปลว่าพระเจ้าแผ่นดินผู้เป็นใหญ่ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงรับแจกันดอกไม้พระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จออกณวังเทเวศทรงรับดอกไม้พระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณหญิงอารยาพิบูลนครินทร์ราชเลขานุการในพระองค์เป็นผู้เชิญแจกันดอกไม้มาถวาย ทั้งนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเข้ารับการถวายการรักษาพระเนตรขวาด้วยวิธีสลายต้อกระจกณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งคณะแพทย์ขอประทานให้ทรงงดพระกรณียกิจเป็นเวลาสองสัปดาห์
พระโขนงแล้วทรงเสด็จไปกี่วัน เอ่อ ทอดพระเนตร ทรงจัดอะไรบ้าง
พสกนิกรจากทั่วทุกหมู่เหล่าร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี ที่ศาลาสิริราชร้อยปีโรงพยาบาลสิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครวันนี้ตลอดทั้งวันมีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆได้นำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมลงนามถวายพระพรขอพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ยิ่งขึ้นอาทิพลตรีธนาคารเกิดมงคลผู้อำนวยการสำนักงานตรวจสอบภายในทหารบกและข้าราชการ ลูกเสือชาวบ้านจังหวัดอุดรธานีและผู้บริหารและครูโรงเรียนเนกขัมมวิทยาตำบลแพงพวยอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีสำนักงานไปรษณีย์พื้นที่นครหลวงเหนือห้าที่ทำการไปรษณีย์ศูนย์กลางจ่ายรังสิตคณะองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีพลตำรวจตรีปฏิพัฒน์สุบรรณ ณ อยุธยาผู้บังคับการกองสารนิเทศและข้าราชการตำรวจผู้สำเร็จการศึกษาโรงเรียนผู้ช่วยพยาบาลคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรวัดพระธาตุดอยเวียงแก้วอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายและชาวบ้านพร้อมด้วยนายพงศถิตอินทรประสิทธิ์จากสถานีโทรทัศน์ช่องสามนำเงินและหนังสือธรรมเมตตารวมทั้งสมุดจดหมายเหตุบันทึกกรรมมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ผู้บริหารและพนักงานโรงเรียนเสริมสวยชลาชนผู้บริหารและครูวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครแขวงป้อมปราบศัตรูพ่ายผู้อำนวยการและครูโรงเรียนสามัคคีรถไฟอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาโครงการบรรพชาสามเณรถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณวัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรีพลตรีชูชาติบัวขาวผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยและพัฒนาทางทหารกองทัพบกและข้าราชการทหารนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีและสมาชิกโรงเรียนสามหมอวิทยาอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิและสำนักงานเขตคลองสาน วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกจัดอบรมครูพุทธธรรมเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เช้าวันนี้ณวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครมีการอบรมครูพุทธธรรมเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งทางวัดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง สอง เมษายน สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบแปด เพื่อส่งเสริมพุทธศาสนา และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดโดยมีครูจากโรงเรียนต่างๆในระดับมัธยมศึกษา ประถมศึกษา อนุบาล และพุทธศาสนิกชนผู้สนใจเข้ารับการอบรม เพื่อศึกษาหลักสัจธรรม หลักธรรมสำคัญของพระพุทธศาสนา ให้เกิดความรู้ความเข้าใจและนำไปปฏิบัติได้ ตลอดจนนำไปเผยแผ่ให้ความรู้แก่นักเรียน ให้เกิดปัญญา เข้าใจหลักความจริง นำไปสู่การคิดและปฏิบัติได้ถูกต้อง อันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาสังคม และสร้างอนาคตที่ดีแก่เยาวชน รวมถึงสร้างความสงบสุขในสังคมไทย โดยผู้เข้ารับการอบรมจะได้ฟังธรรมและปฏิบัติธรรม อาทิ หลักสัจธรรม หลักความจริงตามธรรมชาติ ขันธ์ห้า อายตนะหก วงจรการเกิดทุกข์ วิธีแก้ปัญหาแบบพุทธ แนวปฏิบัติกรรมฐานและการพัฒนาจิต วันนี้ณวัดนาหลวงหรือวัดอภิญญาเทสิตธรรม ตำบลคำด้วง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี นายนพวัฒน์ สิงห์ศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดโครงการปฏิบัติธรรม ครอบครัวอบอุ่นด้วยพระธรรม ซึ่งทางวัดร่วมกับจังหวัดอุดรธานีและมูลนิธิ ห้า ธันวามหาราชจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเพื่อเสริมสร้างให้ผู้เข้าร่วมโครงการ เป็นผู้มีคุณธรรมพื้นฐานตามหลักธรรมของศาสนา สร้างกลุ่มเยาวชนและประชาชนผู้มีคุณธรรมตามหลักธรรมของศาสนา ให้ได้ศึกษาปฏิบัติธรรม สามารถดำรงชีวิตในท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสังคมอย่างมีความสุขโดยมีภิกษุสงฆ์สามเณรและพุทธศาสนิกชนจาก ยี่สิบเก้า จังหวัดของประเทศไทย และจากสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเข้าร่วมเป็นจำนวนมากณ ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ นายสุทธินันท์บุญมี ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่า เพื่อสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ กลุ่มพลังมวลชน และพุทธศาสนิกชนในจังหวัด ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อสมทบกองทุนในครั้งนี้ รวมจำนวนกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เพื่อเป็นกองทุนในการช่วยเหลือเด็กก่อนวัยเรียนที่ครอบครัวมีฐานะยากจน และด้อยโอกาสในชนบท ตลอดจนสนับสนุนกิจกรรมการพัฒนาเด็ก เพื่อให้เด็กในชนบทได้รับการพัฒนาอย่างทั่วถึง ณ ศาลาเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี นายคมสันเอกชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเพื่อสมทบกองทุน รวมเป็นจำนวนเงินกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาททั้งนี้กระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชน เป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินงานกองทุนพัฒนาเด็กชนบทมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อนำไปใช้เป็นกองทุนสำหรับให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนกิจกรรมการพัฒนาเด็กในชนบท ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับกองทุนพัฒนาเด็กชนบทไว้ในพระราชูปถัมภ์ ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาส วันนี้ตลอดทั้งวันณวังเทเวศมีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆไปร่วมลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสพร้อมนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปถวาย อาทิ ท่านหญิงประภาพันธ์กร กรโกศรียกาศ ข้าราชการกองพระราชพิธีสำนักพระราชวัง เจ้าหน้าที่วังสวนกุหลาบพระราชวังดุสิตนายไพศาลล้อมทองพร้อมครอบครัว นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทย และหม่อมราชวงศ์ปรียางศรีวัฒนกุล ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย กรรมการและอาสาสมัครมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย พระธงชัยเตชวโร วัดทับไซจังหวัดลพบุรี สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี หม่อมหลวงเขมิกาเกษมศรี และนางนวลทิพย์น่วมเจิม ศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุ ประธานศาลฎีกาและข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทย สถาบันสิริกิติ์ ท่านผู้หญิงพึงจิตสุภมิตร คุณข้าหลวงผู้ใหญ่ในพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ นายอาทิตย์อุไรรัตน์ เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารทั่วไปสำนักงานชลประทานที่ หก จังหวัดขอนแก่น นายเจริญและคุณหญิงวันและคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดีทั้งนี้จะเปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพรไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบหกนาฬิกา ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง วันนี้ณพระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ตลอดทั้งวันมีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ทางวัดยังคงเปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายสักการะพระศพได้ทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สำหรับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนที่มีความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระศพสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดบวร ดอท คอม สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงความจงรักภักดีและด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีหม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.นายเลิศวิโรจน์โกวัฒนะอธิบดีกรมชลประทานนายเทิดศักดิ์บุญยขจรผู้เชี่ยวชาญด้านแหล่งน้ำมูลนิธิชัยพัฒนาและเจ้าหน้าที่สำนักงานกปร.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินทางไปติดตามแนวทางการบริหารจัดการน้ำในช่วงหน้าแล้งรวมถึงผลการดำเนินงานในการสนองพระราชดำริณโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยทอนอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย พระองค์พระราชทานพระราชดำริตามที่ราษฎรขอพระราชทานในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนื่องจากประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในการเพาะปลูก อ่างเก็บน้ำแห่งนี้มีขนาดความจุได้ถึง เจ็ดล้านแปดแสน ลูกบาศก์เมตรมีระบบส่งน้ำด้วยท่อเข้าพื้นที่การเกษตร สองพันแปดร้อย ไร่ ปัจจุบันอ่างเก็บน้ำห้วยทอนอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้เอื้อประโยชน์ให้แก่เกษตรกรณวันนี้ราษฎรไม่เพียงแต่จะทำนาได้ปีละสองครั้งเท่านั้นแต่ยังปลูกพืชแบบผสมผสานได้หลากหลายชนิดสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง ในโอกาสที่องคมนตรีและคณะได้เดินทางไปติดตามสถานการณ์ภัยแล้งได้นำอุปกรณ์ซ่อมแซมท่อไปมอบให้แก่กลุ่มผู้ใช้น้ำสำหรับนำไปใช้ประโยชน์ในการบำรุงรักษาระบบส่งน้ำให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นพร้อมกับไปเยี่ยมกลุ่มผู้ใช้น้ำ เจ็ดสิบเจ็ด รายณ บริเวณพื้นที่บ้านนายเจริญสุพันธะหนึ่งในเกษตรกรบ้านน้ำทอนใต้ตำบลด่านศรีสุขอำเภอโพตากจังหวัดหนองคายที่น้อมนำแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัติบริหารจัดการน้ำจนสามารถทำเกษตรแบบผสมผสานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้ใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยทอนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปลูกพืชหลากหลายชนิดทั้งไม้ผลข้าวไร่ที่สำคัญนายเจริญเน้นการทำเกษตรแบบปลอดภัยจากสารเคมีและบอกว่าปริมาณน้ำยังมีเพียงพอในการเพาะปลูกช่วงนี้อีกด้วยทั้งยังรู้สึกซาบซึ้งในพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทุกวันนี้ครอบครัวมีรายได้ปีละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทมีชีวิตที่ดีขึ้น
แนวแนวพระราชดำริของในหลวงคือท่านผมผมดูโทรทัศน์ดูดูทีวีดูดูสถานีวิทยุเขาพูดเขาบอกว่าให้จัดการให้พอดีทำอะไรก็พอดี ทุกอย่างที่ผมเอาแบบของท่านมาใช้เหมือนกับนี่ต้นไม้ของผมแต่ก่อนในต้นไม้ทุกต้น ผมก็บอกว่านี่แถวแถวนี้ผมก็ปลูก ปลูกเดี๋ยวนี้มันใหญ่ก็ปลูกไม่ได้แต่ก่อนผมปลูก พริกมะเขือ แซม หลังจากกินนั้นเสร็จก็ตอนนี้ก็ได้รับผล ได้รับผลขอให้ท่านจงพระทรงพระเจริญนะอายุยิ่งยืนนาน
ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวมรวมถึงประเทศชาติต่อไป
ซื่อสัตย์สุจริตนี้มีความสำคัญ เพราะถ้าหากว่าแต่ละคนมีความตั้งใจแล้ว แต่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ก็ไม่มีเป้าหมายที่แน่นอน จะเปะปะไปทางโน้นทีทางนี้ที ไม่มีทางที่จะสำเร็จในงานการใดๆ ฉะนั้นการที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนั้น มีความสำคัญอยู่อันดับแรก ก็คือการให้รู้จักเป้าหมายของงาน คือความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ